แวะไปตกปลาค่ะ กะกลับมาเฮ็ดสวนต่อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะไปเอาเครื่องดื่มมาเด้อค่ะ สิไปเอาเครื่องดื่มมาคุณยาย จะไปเอาเครื่องดื่มมา เอามาให้คุณยาย บ่กินนำบ่ เอาบ่ ผู้จัดการถอยทัพค่ะ ท่านผู้ชม เบิ่ง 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 หมากอันนี้ เฮาต้องเอาหยังมากั้นขึ้นเลยล่ะคุณยาย บ่ให้มันถืกพื้น
เฮ็ดฮั้วเนาะ
แม่น บ่ให้มันไอ้อันนั้นเหี่ยว ไม้เฮาก็เหลือหลาย Don't worry เราทำเลย อนาคต ไปตกปลาหันม่วนขนาดค่ะ ได้ปลา ได้ปลา ตกปลาครั้งแรกในรอบปีเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ปลาอยู่นิดนึง ได้มาพอดีป่นนั่นแหละค่ะ เพชรกะสิเฮ็ดสวนต่อค่ะ เพื่อจะให้ทันที่สามีมาฮับมื้ออื่นค่ะ เราจะไปบ้านตากอากาศต่อนะคะ คือหลักฐานค่ะ ในการเก็บ <laughs> เลิกงานจังมา ป๊าด คือหลายแต่มันคือหมากอีหยังคะนาละมด
บิงเดบาจ้า
บิงเดบา
เก็บซุปี ยายละมุดเก็บอยู่นี่ซุปี
ซุปีแม่นบ่
เออ จังว่าอันว่าสิขนไม้ออกจากหั้นอยู่ เหลือโตนมันแหม
บ่
เออ แม่ใหญ่ประไพว่าเขาสิเอา เขาบ่อยากให้มันลามว่าซั่น เอา มันก็มีท่อเก่ามันอยู่ได้แล้วว่าซั่น หนูก็เก็บกินซุปีอยู่ได้ละยายว่าซั่น แล้วมันออกที่เดียวมันก็อยู่ของมันตัวใด
มันลามเร็ว บ่แม่นสิปิดทางไง
เลยว่ายายว่าสิขนไม้ออกให้มันอยู่เหลือโตนมัน บ่ เลยบอก เอ้ย แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดเถาะว่าซั่น
ผู้ใดสั่งบ้าง
จักแล้ว
สงสัยพี่หนึ่ง คือบ่เอาแอบข้างๆ คือข่อยเฮ็ด
โอ้ย ฉันว่าฉันสิหามออก ยายไฟว่า เขาบ่อยากให้มันลามไปว่าซั่น เอา มันก็ยอดท่อเก่านี่ได้ล่ะว่าซั่น
หลังจากที่ไปเอาเครื่องดื่มมากระป๋องหนึ่งแล้ว เพชรก็จัดการดื่มแล้วก็เฮ็ดสวนไปนำค่ะ พอเฮ็ดสวนแล้ว เพชรก็มีภารกิจอีกต่อไป นั่นก็คือ เบิ่ง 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 รอบสวนเพชรค่ะ ก็สิมีบิงละบาร์ บิงละบาร์ น่าจะเป็นราสเบอร์รี่ รอบเต็มเลยค่ะ และตามด้วยริบส์ ริบส์นี่เพชรบ่ฮู้ภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ เพชรกับหมู่ก็พากันมาเก็บค่ะ นี่ค่ะ รอบสวนเพชร เก็บ โอ้ย แบบเมามันค่ะ หลายหลาย เก็บเพื่อที่จะเอาไปกินกับแจ่วเนาะ โอ้ เว้ามาก็น้ำลายไหลค่ะ นี่คือราสเบอร์รี่ค่ะ ต่อไปเพชรก็จะเก็บลิปค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ
เป็นพวงเลยค่ะ เป็นพวงเลย พวงบ่ค่อยหลายเนาะค่ะ ค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิถ่ายได้ บ่ทันสุกเต็มที่เด้อค่ะ <laughs> อิหยัง
เอาไปกินกับอันนั้นเด้อ เดี๋ยว เอาไปกินกับน้ำพริกน้ำปลา
ก็นั่นเด้ เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว เบิ่งเพีย เพีย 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 เพีย
ยุงกัดปัว ปัวได้บ่อยู่
เอาบ่ ไปนั่งในรถถ่าบ่
เราบ่มีแฮงไป
บ่ เห็นแล้วจ่อยลงแฮงเนาะ
จ่อยลงแฮงเลย แต่ว่าแต่ละตัวนี่ก็คือ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด
อืม
มันหนักเอา 17 18 โลแล้วเนาะ
ป๊าด
มีลมหายใจก็ว่าบุญ
แล้วคือยังขับรถได้
ขับรถได้ แต่ว่าให้อย่าให้ออกจากรถ สั่นโทษๆ เท้าๆ
บ่
เอาไปกินกับอัน เอาไปเฮ็ดน้ำปลาหวานนะ
เออ
น้ำปลาหวานแล้วมัน เราก็หูดใส่ซ้อนแล้วก็โคตรเลยนะ
แม่น
โอ้ย มันวิตามินพร้อมเนี่ยน่ะนะ
วันนี้แหละที่รอคอย ข้อยเฮ็ดมาตั้งแต่มืดมื้อแล้ว ก็บ่กล้ามาเก็บ บ่มีเวลาด้วยแหละ
มันก็สิปลูกไว้ให้เฮาหลายปี
ข้อยก็เก็บทุกปี
ได้เก็บทุกปี แต่ว่ายายบ่เอาดิ ยายบ่มัก ยายว่ามันสม
ขูดใส่แจ่ว
ว่าผู้ใดมาเก็บมา สิแพงอยู่บ่
มันขายอยู่เด้ล่ะ
บ่ อันนี้แหละ มันบ่บายอยู่นอกหัวนี่
บ่แพงดอก มันกินบ่ทัน บ่มีผู้ใดซื้อมัน คันแม่นเฮาบอกมัน มันก็สิเก็บเงิน
มันขี้มือที่ดอกว่าให้
อุ้ย ปุ๋ย
เป็นเจ้ามาเก็บเบิ่งก็เบิ่งอันนี้เต็มอยู่นี่
อิหยัง เก็บบิงละแบ
ยายมักมักบิงละบานี่ผัวบ่ให้ปลูก เมื่อมื้อหนึ่งผัว
มันก็บ่จืดเด้ล่ะปีนี้เนาะ
ผัวเพิ่นว่าเพิ่นได้นำพ่อใหญ่อาลิงว่าโซนบาเพิ่นว่า บัดไปปลูกแล้วออกมาเป็นบิงยาบา โอ้ย อย่าละหมดเต็ม
เอาบ่
สุกแดงจึ่งครึ่ง บัดทีนี้ที่แรกว่ามันจะสูนบา สูนบาเพิ่นว่า
เออ มันได้ใบมันจะแตกต่างกันตัวล่ะ ต้นมันจะแตกต่าง
แต่ว่ามันไปอยู่นำต้นเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อ
มันอยู่เหง้าเดียวกันนั่นนะ
เอาคืนมาให้ข้อยซะ ข้อยก็สิปลูกไว้
ไปเถอะ เฮ็ดเมือบ้านเถอะ แล้วต้นอันนี้มันต้นอีหยัง มันคือต้นอันนั่นแท้หึ คือต้นบัวหิมะแท้
ไอ้ต้นอันนั้น
นี่
เขาเอิ้นบัวหิมะติ
คือต้นบัว
ในที่สุดเพชรก็เก็บแล้วแล้วค่ะ ถึงเวลากลับบ้านเสียทีเนาะค่ะ โอ้ เว้ามาน้ำลายไหลค่ะ ค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ ผลไม้ที่บ่ได้ซื้อเอาค่ะ เก็บข้างทางค่ะ เก็บข้างฮั้วเพชรนั่นเองค่ะ ข้างสวน ข้างสวน คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ